สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้จะอยู่ที่ร้านคุณภาซีฟู้ดหาดราไวย์นะคะ วันนี้เราจะมาทานอาหารทะเลสดๆกันเลยค่ะสำหรับการทานอาหารที่นี่นะคะ เราก็จะสามารถเลือกซีฟู้ดสดๆนะคะ จากร้านรวงต่างๆ ที่อยู่ตรงข้ามร้านคุณคุณภาซีฟู้ดนะคะ ก็จะมีให้เลือกหลายอย่างเลย เดี๋ยวเราไปเดินดูกันนะคะ ว่ามีอะไรให้เลือกกันบ้างค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเราไปเดินดูซีฟู้ดสดๆกันนะคะ ร้านที่เรากินประจำนะคะ ก็คือร้านนาซีฟู้ดค่ะ เนี่ยนะคะก็จะมีอาหารให้เลือกนะคะ มีแบบทั้งกุ้งแชบ๊วยกุ้งลายเสือนะคะปลาหมึก อันนี้เป็นกุ้งลายเสือเป็นนะคะ ที่เราชอบกินกันมาก มีกั้งนะคะ เป็นหอยนางรมสดแล้วก็หอยหน้ายักษ์นะคะปลาเก๋าเป็นๆรวมถึง มี ตัวเด็ดเลยก็คือนี่นะคะ กุ้ง lobster นะคะ หรือกุ้งมังกรนะคะ มีทั้งเจ็ดสีห้าสีนะคะ ปูม้า สดๆนะคะ แล้วก็ปลาต่างๆนะคะ ที่ทางร้านบอกว่าเพิ่งมาส่งมาเช้าเพิ่งขึ้นจากเรือประมงเลยทีเดียวนะคะ เนี่ยนะคะ อาหารต่างๆ อันนี้ก็กุ้งลายเสือเป็นอีกขนาดหนึ่งนะคะ ร้านนี้จะมีอาหารแบบให้เลือกเยอะมากเลยนะคะ เนี่ยนะคะปลาก็มีปลานกแก้วนะคะ อันนี้เขาบอกว่าคือปลาเก๋าเพลิงนะคะ ซึ่งอร่อยมาก แต่เราก็ยังไม่เคยชิมเนาะ ปลาหมึกนะคะ หอยเชลล์หอยหวาน หอยชักตีนนะคะ ปูไข่ก็มีหอยนางรมเนี่ยมีให้เลือกทั้งหอยสุราษฎร์แล้วก็หอยภูเก็ตเลยนะคะ นะคะ สำหรับวันนี้นะคะ เราก็จะเลือกอาหารประมาณสี่อย่างนะคะ แล้วก็ส่งไปที่ร้านคุณพานะคะ เพื่อให้ทางร้านเนี่ยเขาปรุงนะคะ ซึ่งทางร้านคุณพาเนี่ยจะคิดค่าปรุงนะคะ กิโลละหนึ่งร้อยบาทค่ะ สำหรับตอนนี้นะคะ เป็นวันที่สองเมษายนนะคะสองห้าสองหกเรายังมีโครงการเราเที่ยวด้วยกันอยู่นะคะ ซึ่งทางร้านคุณนาเนี่ยกับร่วมกับร้านคุณภาซีฟู้ดอ่ะก็ยังรับเที่ยวด้วยกันอยู่นะคะ เราก็เลยเลือกมารับประทานร้านนี้นะคะ เพื่อความคุ้มค่าค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ เราก็ไปเลือกอาหารทะเลสดมาทั้งหมดสี่อย่างนะคะ เพราะว่าวันนี้เรามากินกันแค่สองคนนะคะ แล้วก็มาเป็นครั้งที่สามแล้วนะคะ ก็เลยอาจจะเลือกไม่ได้เยอะมากนะคะ ก็ประกอบด้วยหอยนางรมสดนะคะ ปลาเก๋าเป็นนะคะ เอามานึ่งมะนาวค่ะ แล้วก็เป็นกุ้งลายเสือเป็นเอามาทอดพริกเกลือนะคะ แล้วก็สุดท้ายเป็นปูทะเลที่เป็นปูไข่นะคะ เอามานึ่งค่ะ เดี๋ยวลองดูนะคะ ว่าแต่ละจานหน้าตาเป็นยังไงค่ะ จานแรกก่อนเลยนะคะ มาแล้วอันนี้เร็วสุดนะคะ ก็คือหอยนางรมสดนะคะ เราชอบไซส์ประมาณนี้นะคะ ก็คือพอดีคำนะคะ อันนี้เขาจะคิดเราสามตัวร้อยนะคะ เพราะฉะนั้นจานนี้ก็สองร้อยบาทค่ะ เดี๋ยวเราชิมกันเลยนะคะ ก็ใส่เครื่องปรุงนะคะ หอมเจียว กรุบกรอบนะคะ กระเทียม พริกเผา นะคะ ชึบ แล้วก็ เนี่ยนะคะ ยอด ยอดกระถิน เราก็บีบมะนาวนิดนึงนะคะ เราก็จะสามารถกินทั้งหมดในคำเดียวได้เลยนะคะ ก็จะเป็นไซส์ที่จอยรู้สึกว่าแบบมันพอดีคำเดียวนะคะ เนี่ยค่ะ ค่ะสำหรับจานที่สองนะคะ ก็มาแล้วนะคะ เป็นปลาเก๋าเป็นนะคะ เราเอามาทำนึ่งมะนาวนะคะ ปลาเก๋าตัวนี้นะคะว่ายน้ำอยู่เลยทีเดียว ตัวนี้ประมาณเจ็ดขีดนะคะ ราคาตัวละสามร้อยห้าสิบค่ะ เดี๋ยวเราจะมาลองชิมเนื้อของเขานะคะ ว่าจะสดหวานแค่ไหนนะคะ นะคะ เนื้อ เนื้อแบบ นุ่มนวลนะคะ หวานสด แล้วก็ ตัวนึ่งมะนาวเนี่ยก็ทำได้อร่อยมากเลยนะคะ ค่ะสำหรับจานที่สามนะคะ ก็มาแล้วนะคะ เป็นกุ้งลายเสือนะคะ เป็นเราเอาไปทอดพริกเกลือนะคะ อันนี้เป็นเมนูที่จอยชอบมากๆเลยนะคะ คือมากินทีไรก็คือสั่งทุกทีเลยนะคะ เพราะว่าแบบ เครื่องปรุงพวกพริกกับกระเทียมเนี่ยเขาปรุงได้อร่อยมากๆเลยนะคะ เนี่ยนะคะ กุ้งเนี่ยเราก็เลือกมาครึ่งโลนะคะ วันนี้ ห้าร้อยบาทนะคะ จานนี้ เนี่ยนะคะ อืม อร่อยมากอยู่แล้วจานนี้ กุ้งคือแบบสดเด้งหวาน กระเทียมกับพริกก็คือกลมกล่อมมากเลยนะคะ เป็นเมนูเด็ด ใครมาก็ต้องทานเลยค่ะ จานนี้ สำหรับจานสุดท้ายนะคะ เป็นปูไข่นะคะ นึ่งนะคะ จริงๆอันนี้เนี่ยเป็นตัวที่แบบแค่อยากจะลองชิมเนื้อ เอ้ย ตัวมันปูนะคะ กับไข่ปูนะคะ สำหรับคนที่ชอบมันนะคะ ตัวนี้ก็น่าสนใจเลยทีเดียวนะคะ เดี๋ยวจอยจะลองชิมไข่นิดนึงนะคะ จิ้มน้ำจิ้มนิดนึง อื อร่อยค่ะ มันแบบ กลมกล่อมมาก ค่ะสำหรับใครที่มาเที่ยวภูเก็ตนะคะ แล้วก็อยากกินซีฟู้ดสดๆ อร่อยๆนะคะจอยก็แนะนำมาที่นี่เลยค่ะ หาดราไวย์นะคะ มาที่ร้านคุณภาซีฟู้ดนะคะ แล้วก็ไปซื้ออาหารทะเลสดนะคะ ที่แผงตรงข้ามที่ชื่อว่านาซีฟู้ดนะคะ แล้วก็สามารถมาเช็คอินถ่ายรูปลง Instagram หรือว่า Facebook นะคะ รับส่วนลดเพิ่มอีก สิบเปอร์เซ็นต์ด้วยนะคะ ก็ยังไงวันนี้ก็ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย กินต่อ